สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็คิดถึงคุณเหรินเจียหลุนนะคะ เราไปอัปเดตหน่อย ตอนนี้คุณหลินเจียหลุนมีอะไรเคลื่อนไหวบ้างนะคะสำหรับซีรีส์จีนโบราณนะคะ เรื่อง Fate Choose You ค่ะ เรื่องนี้ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็รอว่าเออจะ on air อะไรยังไงเมื่อไหร่นะคะ จะทันไหมเอ่ยปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ หรือว่าเราจะได้ดูกันต้นปี สองพันยี่สิบหก หรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราอัปเดตนะคะ เรื่องนี้ก็มีจำนวน episode เต็ม max กันเลยจากกฎกฎเก่าเนาะ สี่สิบ ตอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้มีกฎใหม่แล้วนะคะ มีมีเกิน สี่สิบ ตอนได้นะคะ ซึ่งแอดวานก็เน้นอีกทีว่าแบบกลัวมาก เพราะมันเคยมีมาแล้วไง เป็นร้อยๆตอนก็มี แต่ว่าบทโคตรจะยืดเลยเพื่อนๆ ยืดเป็นหนังสติ๊กเลยนะคะ พวกเราก็จะได้ดูอะไรน่าเบื่อน่าเบื่อวนๆนะ มันก็จะไม่เร็วพรวดๆนะคะ จริงๆแล้วควรจะมีการกำหนด เอ่อ แบบที่มันแบบมันสมเหตุสมผลอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือไม่ใช่แบบจะมีน้อยแบบเออถ้าละครมันเป็นละครที่มีต้นฉบับยาวๆอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจได้อย่างนิยายมันยาวก็ทำมาให้ได้หลายตอนหน่อย แต่ถ้าเกิดว่านิยายมันสั้นมันก็ควรจะแบบเออมีจำนวนตอนสั้นๆ ไม่ใช่ว่ายืดไปเลยนะคะ ยืดยืดยืดค่ะ <laughs> สำหรับเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ของคุณเหรินเจียหลุนที่พวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าเออปีนี้ช่วงซัมเมอร์เราน่าจะได้ดูผลงานของคุณเหรินเจียหลุนกับคุณเผิงเสี่ยวหรันนะคะ เรื่องเหนือหอเฟิงหวน แต่ตอนนี้ก็แบบ เงียบกริบเลยนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเรารอไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับคำชื่นชมเนาะว่านางเอกเรื่องนี้สวยแปลกตาดีนะคะ แล้วก็แบบ ความเป็นจอมยุทธของคุณเหรินเจียหลุนก็ดูทะมัดทะแมงนะคะ หล่อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทรงผมมีการเปลี่ยนแปลงด้วยสำหรับ character แล้วก็สไตล์การแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจในเนื้อข่าวบ้างนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับนักแสดงท่านอื่นๆแล้วเนี่ย ฝีมือการแสดงแล้วก็ชื่อเสียงของเหรินเจียหลุนก็ถือได้ว่าแข็งแกร่งมากนะคะ ปัจจุบันเขามีผลงานนะคะ สองเรื่องที่พร้อมอ่ะที่พร้อมที่จะ on air ก็ได้ ซึ่งเรื่องที่น่าจับตามองที่สุดนะคะ คือเรื่องที่เขาแสดงคู่กับคุณหวังเหอรุ่นนะคะ ตัวละครของเขาคือลู่เฉียนเฉียวค่ะ โดดเด่นไม่เหมือนใครแล้วก็ดูดีมากเลยนะคะ โปสเตอร์ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ตัวอย่างตัวอย่างของละครปล่อยออกมาแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าน่าดูมากเลยนะคะ เรื่องนี้เป็นแนวเสียนเสียเพื่อนๆค่ะ ผ่านด่านเคราะห์อีกแล้วนะคะตามข่าวก็บอกว่ามีความดึงดูดเป็นอย่างมากเลยนะคะ ถ้า on air น่าจะเป็นไวรัลแล้วก็ได้เรตติ้งที่ดีค่ะ โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานะคะ ของเหล่าพระเอกนางเอกแล้วก็นักแสดงร่วมในเรื่องก็ถือได้ว่ามีความโดดเด่นมากๆนะคะ อย่างพระเอกนี่ก็มีทั้งชุดดำแล้วก็มีชุดน้ำเงินนะคะ เป็นชุดเข้มๆ ซึ่งก็สร้างความโดดเด่นให้กับคุณเหรินเจียหลุนนะคะ หล่อขึ้นไปอีกค่ะ คือปกติแล้วคุณเหรินเจียหลุนเนี่ยเขาจะมีทรงผมบางทรงผมนะคะ ซึ่งจะเจอในทุกๆซีรีส์จีน costume โบราณ แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้คือฝ่าย costume นะคะ ก็จัดการให้คุณเหรินเจียหลุนได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ด้วยนะคะ แต่วันเห็นแล้วมันก็มีถักเปียบ้าง ถักเปียแต่ถักไม่หมดทั้งศีรษะนะคะ ก็มีถักบ้างปล่อยบ้าง แล้วก็มีรวบผมบ้างนะคะ ก็ถือว่าหล่อหล่อตามปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ คุณเหรินเจียหลุนเองนะคะ เขาเป็นพระเอกที่มีความสามารถหลากหลายนั่นเองนะคะ แล้วก็เคมีของเขาก็ดูแบบมันเข้ากันได้กับนักแสดงหญิงทุกๆคนที่เป็นนางเอกคู่กับเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจก็คือไอ้แบบเครื่องแต่งกายยุคโบราณนะคะ ที่มันมีความซับซ้อนเนี่ยมันสามารถจะมาอยู่บนไม้แขวนเสื้อแบบคุณเหรินเจียหลุนแล้วมันส่งเสริมนะคะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันมาก ทำให้เกิดความหล่อเหลาแล้วก็ดูลึกลับน่าค้นหาด้วยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะจะมีการปรากฏตัวเนาะของคุณหลิวเชียวี่มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแนวเทพเซียนที่แน่นอนคุณหลิวเฉียวี่ต้องมาในลักษณะเทพแต่เป็นเทพแบบผมสีเงินเดี๋ยวเรารอดูนะ <laughs> เรื่องนี้คือเป็นแบบมารับเชิญนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะคะ คุณหลิวเฉียวี่ไม่ได้มาแสดงแบบเออจริงจังหนักแน่นแล้วก็ไม่ได้มาเป็นตัวละครหลักที่อยู่ในเรื่องอยู่เป็นประจำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าไอ้เรื่องราวเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะ บอกก่อนว่ามันเป็นแนวเซียนเสียแนวแฟนตาซีนะคะ เขาบอกว่าเนาะในสมัยโบราณกาลค่ะมีเผ่าผีนะคะ เผ่าผีสงครามได้ทำลายการควบคุมนะคะของพันธสัญญาณพันธสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยค่ะถูกแบบระเบิดตุ้มออกมาก็ก่อให้เกิดนะคะการลงโทษจากสวงสวรรค์ค่ะ จากนั้นก็สูญเสียพลังอันสมบูรณ์ไปเลยนะคะ จากนั้นก็ตัดฟิวมานะคะ คือจากยุคโบราณกาลหล่นจากสวรรค์มาแล้วก็มาถึงยุคเซินอินค่ะ จินหลินนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำแห่งเผ่าจินอูเนี่ยก็ได้ออกคำสั่งอันผิดพลาดให้ไปทำลายล้างเผ่าจ้านกุยค่ะจนเกือบจะสูญพันธุ์ไปเลยนะคะ นี้หมื่นปีต่อมานะคะ ลู่เฉียนเฉียวพระเอกของพวกเราถือกำเนิดขึ้นมาค่ะ ก็นำพาความหวังนะคะ มาสู่เผ่ามาสู่ตระกูลจ้านกุยที่แบบหลงเหลืออยู่กระจิกกระจิกเนี่ยแหละค่ะ จากนั้นนะคะก็นางเอกซินเหมยปรากฏตัวค่ะ เป็นศิษย์ที่แบบเออเริ่มจากง่อยๆก่อนนะคะ ศิษย์ที่ไม่ไม่มีฝีมือใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ จากนิกายเทียนหยวนนะคะ ก็ได้มาได้มาบังเอิญเจอกับลู่เฉียนเฉียว ซึ่งมีความเก่งกาจในด้านเวทมนต์แล้วก็การต่อสู้อย่างพระเอกของพวกเรานะคะ แต่ว่าก็ต้องมาบังเอิญทำพันธสัญญาวิญญาณกับทางด้านของชินเหมยนะคะ ซึ่งเป็นศิษย์ของนิกายเทียนหยวน ซึ่งไม่เอาถ่านนะเพื่อนๆคิดดูนางเอกไม่ค่อยเก่งไงในตอนแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นด้วยความที่แบบพวกเขาบังเอิญนะคะ มีสัญเขาเรียกว่าพันธะสัญญาณวิญญาณกันนะคะ ดังนั้นก็เลยต้องตัวติดกันไปอย่างนี้ละค่ะ จะไปไหนก็ต้องไปด้วยกันนะคะ แล้วก็แน่นอนตอนแรกก็ไม่แบบไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่แล้วก็ต้องด้วยความอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ต้องมีการปรับตัว แล้วก็จูนนิสัยอะไรต่างๆนานา แล้วก็ไปร่วมผจญภัยด้วยกัน เพราะว่าใครคนใดคนหนึ่งจะตายไม่ได้ ถ้าตายอีกคนหนึ่งก็จะตุยไปด้วยนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของด่านเคราะห์นั่นเอง ก็ทั้งสองก็ต้องเผชิญนะคะกับภัยพิบัติ หก ประการด้วยกันค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้องผ่านด่านเคราะห์ทั้งหมด หก ด่านด้วยกันนะคะ ในตัวของนวนิยายต้นฉบับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมาหมดแหละ ไฮไลท์มันต้องมา หก ด่านนะคะ ในส่วนของเซียนเซียที่เป็นละคร เรื่องนี้นะคะ ก็น่าติดตามชมเนาะ แล้วก็แน่นอนนะคะ ในช่วงต้นเรื่องมันจะต้องมีอะไรให้เรากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บ มีความแบบเออ ลึกลับ มีความสนุกขำๆ พระเอกนางเอกเพิ่งเจอกัน อุ้ยตายแล้วบังเอิญมีพันธสัญญาวิญญาณกันขึ้นมา แล้วจากนั้นก็โอ้เอะไปนะคะ ผ่านด่านอีก หก ด่านนะคะ เจอตัวละครตัวโน้นตัวนี้ แล้วก็ได้รู้เรื่องราวเนาะว่าใครนะที่เป็นผู้นำเผ่าจินอู แล้วก็มาจัดการทำลายล้างเผ่าจานกุ้ยเมื่อแต่แต่ก่อนเมื่อสมัยก่อนอะไรก็ว่าไป แล้วพอรู้แล้วนะอภัยกันได้ไหมอะไรได้ไหมนะคะ แล้วก็แน่นอนต้องมีฉากที่ทำให้พวกเราร้องไห้ เพราะว่าเออแน่นอนเซียนเซียต้องมีคนเดี้ยง <laughs> พอเดี้ยงเสร็จนะคะ ค่อยฟื้นขึ้นมาใหม่ค่ะ เรื่องนี้จบดี happy นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นพระเอกกับนางเอกก็สามารถสร้างลูกสร้างหลานให้เผ่าตระกูลจานกุยได้อีกเยอะๆเลยนะคะ เอาล่ะค่ะ อย่าลืมรอติดตามชมกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทางผู้ผลิตเองก็คงจะรู้แล้วล่ะว่าคนดูทั้งหลายไม่อยากจะให้นะคะ เหรินเจียหลุนของพวกเรานั้นต้องตุยลีเย่ในเวอร์ชันละครอะไรๆก็ตาม เพราะฉะนั้นก็คงจะระมัดระวังมากขึ้นในการที่จะมีตอนจบนะคะที่ดีที่สมหวังที่เป็นแสงสว่างนะคะ ให้กับทางด้านคุณเหรินเจียหลุนของพวกเราค่ะส่วนนางเอกนะคะก็รอติดตามนะคะ ให้กำลังใจเธอได้นะคะ คุณหวังเหอรุ่นค่ะ เธอก็แสดงมาหลายๆเรื่องแล้วนะคะหวานคิดว่าคนไทยคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างมากเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ ท่านใดรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะ ก็สามารถที่จะมาบอกแอดหวานได้ เดี๋ยวเราจะได้รอชมเรื่องนี้ไปเป็นเพื่อนกันในตอนที่ on air ค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ